ลงผ้ากำมานะ
ชมยืน
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับ ก็ ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานพอดีที่สัมภาษณ์ไปยังมีค้าง การไป เยี่ยมชมบริษัท Versace อีกอันหนึ่งตอนเย็นนะครับ เป็นบริษัทแฟชั่นระดับโลกซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับเขาก็มีร้านค้าที่เมืองไทย แล้วก็ยอดขายก็ดี แล้วก็ประเทศไทยเป็น ประเทศหมายหลักของเขาแล้วก็ทำยอดขายได้ดีมาก ที่น่าสนใจคือเขาทำไลฟ์สไตล์เป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์นะครับเขา ยกตัวอย่างเช่น Taylor Swift มาคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเป็นคน dress Taylor Swift ทั้งหมด เพราะนั้นเราก็ผมก็ พูดถึงแผนระยะยาวให้เขาเลยว่าในปีต่อๆมาเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ว่าเป็นเรื่องของการที่เราหวังว่าเรื่องของ Formula One เรื่องของคอนเสิร์ต Formula E เรื่องของมิชลินเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของไลฟ์สไตล์มันสามารถไปได้กับแฟชั่น เพราะนั้นเองเขาก็จะพยายามที่จะไปคิดว่าเขาจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำนิทรรศการเหล่านี้ได้หรือเปล่า เพื่อกระตุ้นยอดขายเขาแล้วก็เสริม พวก festival ต่างๆของเราเพื่อให้มันไปได้ถึงจุดที่มันควรจะเป็นท่าทางก็เขาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาไม่เคยทราบเลยว่าประเทศไทยเนี่ยมีแผนที่จะบูมเรื่องการท่องเที่ยวมากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของเรื่องของเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องน่ายินดี วันนี้ ก็มาสองโรงงานโรงงานทำชีสกับโรงงานแปรรูปทำพวกแฮมสลามี่ต่างๆที่ เขตเมืองพาม่า นะครับนอกมิลานสักชั่วโมงครึ่ง ก็นั่งรถมาแล้วก็สิ่งที่เราจับต้องได้ตรงนี้ก็คือว่า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะเป็นชีสหรือว่าพวกแฮมนะครับหรือสลามี่ต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับแล้วอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการส่งออก ที่สำคัญมากนั่นคือการรักษามาตรฐานของการผลิต ทำให้จากการเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงสุกรเนี่ยเราสามารถแปรรูปเป็นแฮม เป็นเอ่อเป็นสลามี่ได้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้มาก ไม่ใช่แค่แปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มอีก เพราะเป็น Italian product ซึ่งมีมาตรฐานในการควบคุมการผลิตทุก ๆ ขั้นตอน สามารถยกระดับราคาขึ้นไปได้อีกเลเวลหนึ่งเลยทำให้ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ของเขาเนี่ย ไม่ว่าเป็นหรือว่าผู้เลี้ยงวัวที่เอานมมาทำเป็นชีสเนี่ยสามารถได้ มีรายได้ที่สูงขึ้นอย่างมโหฬารนะครับ ทางราชการเองไม่ว่าจะเป็นที่หน่วยงานที่มาต้องมาให้การรับรองก็เข้ามาตรวจอย่างสม่ำเสมอ ถ้าอะไรไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานเขาก็จะไม่ certify ให้ ไม่ certify ก็ขายไม่ได้ หรือต้องขายเป็น second grade product ไป อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศอิตาลีที่เขาสามารถทำได้นะครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองดั้งเดิมเนี่ยการใช้เทคโนโลยีที่มันเป็นส่วนเกี่ยวข้องได้เนี่ยเขาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ และสามารถทำทำให้มี margin ในการทำกำไรเนี่ยสูงขึ้น เพราะไม่ต้องพึ่งแรงงานมากขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นผมถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำการบ้านครั้งใหญ่ เพราะว่าเราเองเราก็อยากให้เกษตรกรไทยหรือว่าผู้ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้ผู้เลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ย มีมีรายได้ที่สูงขึ้นมากๆตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสิ่งที่เราสามารถ apply ได้ต้องมาคิดว่าแทนที่จะขายวัวอย่างเดียวเราก็แปรรูปนะครับหรือจะหรือจะมาชำแหละก่อนแล้วก็ส่งออกหรือชำแหละแล้วก็แปรรูปอีกต่างหากนะครับก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่เป็นเรื่องของการทำแคบหมูเนื้อเค็มหรือว่าไส้อั่วหรือว่ากุนเชียงซึ่งก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับซาลามี่เหมือนกันแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ทำทำได้ทันทีเพราะอิตาลีนี่เราก็สร้างมาดีอยู่เขามีประวัติศาสตร์ในการทำเรื่องพวกนี้มานานมากแล้ว นะครับแล้วก็ทำให้ประเทศเขามีชื่อเสียงทางด้านนี้อย่างมโหฬาร นะครับก็เป็น key learning point ที่เราจะเอากลับไปแล้วก็ไปคิดกันอยู่กับกับกระทรวงเกษตรว่าสามารถช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างไรบ้างครับ